ใส่ครบหมดเด้อ ส้มๆ สีหวานๆหน่อยหนึ่ง สิกินตำบักหุ่ง อยู่ฮ้านขาประจำนี่ล่ะ ฮ้านชื่อหยังเกาะ ลืมชื่อแล้ววะ
ของสมุด
ฮะ จ้ะนางทองสมุทร
เออ
ฮ้านนางทองสมุทร
ใส่เนี่ยเดี๋ยวหูนี่
มหาสมุทร
ใส่กะปิแล้วถ้าใส่อันนั้น
แต่ว่าเจ้าของฮ้านเพิ่นบ่ได้ตำให้ โชเฟอร์เฮาสิตำให้กินวะ
เฮ็ดกันเอง
โชเฟอร์สิตำให้กิน จักสิแซ่บบ่แซ่บ บ่แซ่บบ่ได้ทิปแล้วมื้อนี้ โชเฟอร์ขาว คันไผอยากมาน้ำตกตาดก็มาหาเพิ่น โทรหาเพิ่น นี่ก็ 020
229
229 55981
55981
นี่เด้เหลียวเบิ่งหน้านี่คันเห็นเพิ่น ลางเทื่อเพิ่นขับรถตู้ ลางเทื่อเพิ่นก็ขับรถตุกๆ วะ บริหาร เต็มใจจิตใจเลยวะ ยังคู่บอลแซ่บๆเพิ่นสิพาไปกิน
บ่ใส่ผักเทียมใส่นิดนึงบ่มันหอมบ่ใส่อะใส่เนาะ
ฮะ ใส่หน่อยนึงคันอยากใส่นะ ยิ้มหนึ่งก็หอม พอได้เหม็นปาก น้องกัน
มา งานอาชีพแล้วมื้อเนี่ย
ขับรถตุกๆขับรถตู้มา
เอาปียังอ่ะปีป่า
เอา
เอาปีป่า
เอาหยัง จะกินหยังมื้อนี้
เอาหยังก็ได้
จะได้สั่งหมดเลยหมู
โอ้
ไก่ปีป่านี่
ไก่วะปิ้งอ่ะปิ้ง
แม่นความละ
เอาไก่
ปิ้งป่าน่ะ
เอาป่า
ปิ้งป่าเหรอมึงดูใจป่า
ป่าเนาะ
เขายังใส่ได้หุ่น
ชุดแล้วนี่เฮาปิ้งไก่กับปิ้งปลาพร้อม
งอ
แม่นเลย
เอาสองแนว เอาสองแนวน้อง
งอ
เอาปลาเอาไก่เนาะ
ถั่วเกลือ
มะกอกก็ใส่อ่ะ
ใส่แท้มันก็กรอบมักยังใส่หมด
ใส่พร้อมกันเลยเยอะเนาะ มีได้งอมี
โดยมะเขือใส่มะกอกใส่บักเลนใส่
มีอยู่นี่
โอ้ยได้บอกวิธีตำซะมื้อนี้ปานนั้นเพิ่นว่าเพิ่นตำเก่งเซี่ยวซานแล้ว
เปิ้ลนะ ไปยิงเปียบ่
ใส่มะเขือเด้อเด้อ
อ่าถูกคาราวาน
โอ้คุณนะ โอ้คุณนะ <laughs> ว้าวแคราเวนนะ จะหลาย โอ้สะอ่อนเด้ คุณนะมีแต่โตโยต้าเมื่อโตโยต้า มักมักมักเขามักสีขาวตัวนั้นค่ะ สีขาวนั่นงามเนาะ สีเขียวก็งามสีงาม
เจ้าพ่ออ่ะ
ฮะ สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ ว้าว เอาสีเขียวใส่นำเด้
เจ้าพ่อใช่ไหม
ใส่โลดให้เราไล่เงินเอาตัวคันคกใหญ่ก็ได้
โอ้
<laughs> คกใหญ่คกน้อย เราไม่ว่าเป็นกันเองเด้อเนาะ
แค่ไล่งอ
ได้แบบแค่ได้
เต้ได้มาไล่มือเนาะ
มื้อนี้อากาศดีนะ
เขาหา
เด้งดิ
อย่าแค่มา
งอแจ้งไปซะ
เออไป
สีเขียวน้ำ
ฮะ บ่เห็นหง <laughs>
ปวดเลยจ้า
เอามันก็เสียน้ำหนัวว่ะ
มือกระโบล่างเจสสิก้ากินบ่เบ้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน ปิ้งป่าปิ้งไก่ สีเขียว มือโบล่างกล้ากินบ่ดอดิ บ่ยาเนาะวะ ล่างกินแล้วแล้วยังล่างวะ
กินแล้วเลยค่อยล้ามเปลืองน้ำ
ล้างเสื้อรสชาติ
งอเนาะ
บ่ซ้ำมันสิบ่แซ่บบ่เค็ม
ไปที่ล้าง
บ่เค็มบ่นัว
ล้างเสื้อรสชาติให้ล้างมือ
บ่เค็มบ่นัว มันสิเป็นตำมะเขือแล้วเนาะวันนี้ แซ่บหมดหนึ่ง
ลองดู โอ้ปลาแดก
คักเด้อ
เอาปลาแดกของภาษางอภาษาชาวเนาะมีอ่ะ
ใส่ใส่
เขาก็มีอ่ะ
ในประเดี๋ยว
ปลาแดกเห็นไหม
โอ้
เอาใส่กวงอองเชิญกับหมู
ใส่กล้องเหรอ
ป้าจุ่มบ่ทันแล้วก็ยังน่าแซ่บเลยด่ะ
เพื่อน ไม่เสียเลย
น้ำลายเหยเลย
มันเป็นเนาะ
อือฮึ
งอเนาะงอละซิมงอ
มึงหนาวบ่เสิร์ฟเถอะ
บางเทื่ออีได้เอาสูตรมา
เพิ่นบ่ได้ใส่เทื่อ
ลืม
ลืมคาเป็นตา
ซ้ำหนาวกัน
ไปดี
ฮัลโหล
บ๊ายบายฮัลโหล
อ่า
ก็สอบสอบบ่มีเรื่อง
มาแม่มากินพี่บ่
กินข้าว
ฮะ มันไล่เอากิน
งามงามสีสันขนาดนี้สีสันคืออย่างนี้
เรื่องมันอ่ะ
งาม
งามได้เพิ่นบ่ได้ยอมมาเสียเพิ่นเด้
น่ะ
เพิ่นยังว่างามก่อน
งามไม่สีสันวะ
น่าแซ่บเลยงอ
เอาบักเลนเอาบักเลนตืมสิอีกสองสามหน่วยเด้อเขาให้มักบักเลน
ฮะ ลองดู พอเข้าวัดได้อ่ะตำหงเนี่ย นะ
เข้าวัดได้อยู่แต่ว่ามีคนสิกินบ่เท่านั้นล่ะ ได้บุญคือได้บาปวะ
กินไปยังบ่กิน
ค่ะ
อะไร
เว้าเว้า
อย่าง
เห็นเนี่ย
คักเนาะ
เอาเสื้อนะ ซักอ่ะ
<laughs> เออเฮาบ่มักนะสะทุ่งนะ
มักก็ต้องได้เสื้อ
เนาะ
แม่ง
บ่งอบ่ว่าเอาทุ่งมาใส่ซะ งอซิมดูงอ
จังซี่ล่ะ
สีแม่
ซิมให้ดูบ่กล้าซิมนี่น่ะ
สีสีสี
เป็นย่านตก เบิ่งดู
งอซิมดูงอ
สีสีสี
โอ้ยมาแล้วบอกกันได้ว่าอันได้
สี
เป็นอาชีพ
สีงูก็เจอลูกค้า
กินละงอกินกันนะ
อาหารเที่ยงมื้อนี้อยู่ร้านอาหารอยู่ตาดกวงสีแม่นตำบักหุ่ง
ห้านทองสมุทร
พุ่นน่ะ ร้าน
มาฟอน
ทองสมุทร เห็นบ่
ทอง
ทองสมุทรร้านทองสมุทร
ทองสมุทร
นี่ก็ปิ้งไก่ ปิ้งปลา ปลานิล
อ่า
กินกับข้าวเหนียวงามๆร้อนๆ กับผัก นี่เด้ผู้ตำบักหุ่งนะโชเฟอร์นะ ขาว <laughs> ยังติดผมมาอยู่
อ่ะ โอ้
ไอ้คู่อัน
แมนสไปเดอร์แมน
แม่นแล้วติดต่อเพิ่นเด้อติดต่อเพิ่น 020 229 55984
229 55 981
981 เว้าผิดโทษ เพิ่นพามาฮ้านนี่โลดวะนี่ บอกเขาเราตำให้เราก็ตำให้กินพร้อมจะไปใส่ไปเที่ยวน้ำตกตาดบ่ หับไปบ้านพักบ่ไปหนองเขียวไปไสก็ได้ ไปฮอดประเทศไทยก็ได้นะว่าเด้อติดต่อเพิ่นว่า <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อ